เจ้าพระยาเป็นบรรดาศักดิ์ขั้นสูงสุดของขุนนางไทยจากขุนหลวงพระพระยาและเจ้าพระยาส่วนสมเด็จเจ้าพระยานั้นเป็นบรรดาศักดิ์พิเศษในสมัยรัตนโกสินทร์มีเพียง3ท่านเท่านั้นส่วนเจ้าพระยามี30กว่าท่านในจำนวนนี้เป็นชาวต่างชาติหลายท่านที่เข้ารับราชการไทย และทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศอย่างมากจนได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาโดยมาในแบบต่างๆกัน เจ้าพระยาต่างชาติท่านแรกก็คือ เจ้าพระยามหาโยธา เจ่งอดีตเจ้าเมืองมอญ และเคยเป็นเจ้าเมืองเชียงแสนในสมัยที่พม่าปกครองมาแล้ว ได้พาผู้อพยพเข้ามาอยู่ในเมืองไทยในสมัยกรุงธนบุรี สาเหตุที่อพยพเข้ามาตอนนั้น เจ้าพระยามหาโยธาเป็นเจ้าเมืองเตรินซึ่งเป็นเมืองมอญในปกครองของพม่า อยู่ระหว่างเจดีย์3องค์กับเมืองเมาะตะมะในปี 2318 พระเจ้าอังวะวางแผนจะตีกรุงธนบุรีได้นำทหารมอญ 3,000 คน มีทหารพม่า 500 คน คุมเข้ามาตั้งยุ้งฉางเตรียมที่ตำบลสามศพและท่าดินแดงในประเทศไทย ขณะที่กำลังทำงานกันอยู่ในเขตไทยนี้แม่ทัพพม่าก็เกณฑ์มอญขึ้นอีก1กองที่เมืองเตรินเป็นกองกำลังร่วมมาตีไทยแต่พวกมอญไม่เต็มใจจะร่วมกับพม่าพากันหนีทัพพม่าจึงจับครอบครัวมอญเป็นตัวประกันทำให้ญาติพี่น้องของพวกมอญที่กำลังทำงานอยู่ในเขตไทยถูกจับไปด้วย เมื่อมีผู้แอบนำข่าวนี้มาบอกที่ท่าดินแดง พวกมอญพากันโกรธแค้นและคบคิดกันจับทหารพม่าฆ่าทั้งหมด จากนั้นก็รวมกำลังกันกลับเข้าตีเมืองเมาะตะมะโดยให้พระยาเจ่งเป็นหัวหน้าลอบเข้าตีในเวลากลางคืนพากันโห่ร้องให้เหมือนทหารไทยพม่านึกว่าถูกกองทัพไทยเข้าตีโดยไม่ทันตั้งตัวจึงตกใจพากันหนีไม่คิดสู้พระยาเจ่งยึดเมืองเมาะตะมะได้แล้วรุกตีเมืองสะโตงกับหงสาวดีได้อีก2เมือง ในขณะที่เข้าตีย่างกุ้งหวังจะกอบกู้อิสรภาพตั้งประเทศมอญขึ้นใหม่ พระเจ้าอังวะก็ส่งอาแซวุนกี้นำทัพใหญ่มาปราบพระยาเจ่งสู้ไม่ได้จึงพามอญราว 10,000 คน เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารพระเจ้ากรุงธนบุรีพระเจ้าตากสินโปรดให้กองทัพไทยเอาไปรับครอบครัวมอญถึงชายแดนมิให้พม่าเข้ามาตีได้ พระราชทานที่ดินให้ตั้งบ้านเรือนอยู่ในแขวงเมืองนนทบุรีตั้งแต่ปากเกร็ดไปจนถึงสามโคก ตั้งแต่นั้นมาเมื่อพระเจ้ากรุงธนบุรีเสด็จไปทำสงครามกับพม่าครั้งใดก็จะมีทหารมอญสมทบไปกับกองทัพไทยด้วยทุกครั้ง ในพิธีสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้น้อยนั้น พระยาเจ่งรามันได้รับโปรดเกล้าเป็นพระยามหาโยธาว่ากองมอญทั้งสิ้น ต่อมามีความดีความชอบในสงครามเก้าทัพที่นำกองโจร 3,000 คนไปล่อกองทัพหน้าของพม่าเข้ามาติดกับจนถูกตีแตกพ่ายยับเยินไปเป็นทัพแรก ทำให้ทัพหลวงที่ตามมาระส่ำจนต้องถอยกลับไปเมื่อเข้ามาได้แค่ด่านเจดีย์สามองค์จึงได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าขึ้นเป็นเจ้าพระยามหาโยธา ในสมัยรัชกาลที่ 3 บุตรชายคนหนึ่งของเจ้าพระยาเจ่งชื่อทอเรียทองชื่นเกิดในเมืองมอญ ได้สืบบรรดาศักดิ์เจ้าพระยามหาโยธาแทนบิดา และเป็นที่โปรดปรานสนิทสนมของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เพราะเคยกรำศึกด้วยกันมาก่อนจะขึ้นครองราชย์บุตรของเจ้าพระยามหาโยธาทอเรียคนนี้คนหนึ่งเป็นชายชื่อจุ้ยได้เป็นพระยาดำรงราชพลขันธ์และเป็นบิดาของเจ้าจอมซ่อนกลิ่นซึ่งเป็นเจ้าจอมมารดาของพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนเรศวรฤทธิ์ พระราชโอรสในรัชกาลที่ 4 ต้นตระกูลกฤษดากร และเป็นพระอนุชาที่เป็นกำลังสำคัญในรัชกาลที่ 5 เมื่อมีการประกาศใช้พระราชบัญญัตินามสกุลในรัชกาลที่ 6 พระยาพิพิธมนตรีหรือปุยผู้สืบสกุลมาจากพระยาเจงได้ขอพระราชทานนามสกุลทรงพระราชทานนามสกุลให้ทายาทเจ้าพระยามหาโยธาเจงซึ่งแปลว่าช้างว่า คชเสนี ส่วนเจ้าพระยาไทยอดีตรัฐมนตรีเบลเยียม ก็คือเจ้าพระยาอภัยราชาสยามนุกูลกิจโรลินยักมินส์ซึ่งเป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงต้องการหาบุคคลที่มีความรู้กฎหมายของตะวันตกเพื่อเข้ามาปรับปรุงกฎหมายไทยให้เข้ากับสากลเพราะชาวตะวันตกไม่ยอมรับกฎหมายไทยให้คนในบังคับของตัวเองไปขึ้นศาลกงสุลกับทั้งตอนนั้นประเทศไทยมีความขัดแย้งเรื่องเขตแดนกับฝรั่งเศสอยู่มากเมื่อฝรั่งเศสได้ยวนเป็นเมืองขึ้นแล้วก็จะยึดเอาลาวกับเขมรจากไทยไปด้วยอ้างว่าเป็นของยวนมาก่อนจึงต้องต่อสู้กันด้วยกฎหมายสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงได้รับภาระในเรื่องนี้ในการเสด็จไปยุโรปในปี 2334 ได้บอกกล่าวกับมิตรสหายชาวต่างประเทศก็ยังไม่สามารถหาผู้เชี่ยวชาญกฎหมายตามความต้องการได้ ขากลับทรงแวะดูงานที่อียิปต์ก็ได้พบกับมิสเตอร์กุสตาฟโรลัง ยักมินส์ศาสตราจารย์กฎหมายชาวเบลเยียมที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งเป็นศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยบรัสเซลส์เป็นด็อกเตอร์กิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดและเคมบริดจ์เป็นอดีตเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยของเบลเยียม และยังเคยเป็นผู้พิพากษาในศาลอนุญาโตตุลาการที่กรุงเฮกด้วย แต่ในขณะนั้นกำลังตกอับเนื่องจากน้องชายที่เป็นพ่อค้าขอให้ช่วยค้ำประกันเงินกู้ที่เอาไปลงทุนแต่ขาดทุนจนล้มละลายโรลังยักมินส์จึงต้องรับภาระหนี้แทนจนหมดตัวเมื่ออายุใกล้ 60 และไม่ต้องการอยู่ในเบลเยียมต่อไปเมื่อได้ทราบข่าวว่าทางการอียิปต์กำลังต้องการนักกฎหมายระหว่างประเทศจึงเดินทางไปเพื่อหางานทำที่นั่นแต่ก็ได้พบกับสมเด็จกรมพระยาดำรงก่อนจึงได้มาเมืองไทยตามสเปคที่ทรงต้องการ กุสตาฟ โรลัง ยักมินส์เข้ารับราชการกระทรวงต่างประเทศในปี 2435 ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งอัครราชทูตประจำกระทรวงและเป็นที่ปรึกษาราชการทั่วไป ในปี 2436 เกิดกรณีพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศสซึ่งเรือรบมาปิดอ่าวไทยโรลังยักมินส์ได้รับมอบหมายให้เจรจาแต่ฝรั่งเศสที่ใช้ปืนเรือก็ไม่ยอมรับฟังกฎหมายข่มขู่จะเอาดินแดนให้ได้กฎหมายสากลก็ยังต้องแพ้ปืนเรือไทยจึงต้องเสียดินแดนไป ด้วยคุณงามความดีที่ทำงานให้ประเทศไทย แม้จะเพิ่งเข้ารับราชการได้เพียง 4 ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าจึงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2439 ให้กุสตาฟ โรลิน ยักมินส์เป็นเจ้าพระยาอภัยราชาสยามนุกูลกิจเป็นเจ้าพระยาฝรั่งหนึ่งเดียวของกรุงรัตนโกสินทร์มิสเตอร์กุสตาฟ โรลิน ยักมินส์ได้ช่วยตรวจตรางานทุกกระทรวงเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าทรงตั้งสภารัฐมนตรีเพื่อทดลองความเป็นประชาธิปไตยใครเฉยชาก็นำมาทูลฟ้องให้ทรงเร่งรัดจนเป็นที่ขุ่นเคืองในหลายกระทรวง เจ้าพระยาอภัยราชาสยามนุกูลกิจรับราชการอยู่ในเมืองไทย 9 ปี เมื่องานการหลายอย่างที่ได้รับมอบหมายเข้าที่เข้าทางแล้วจึงขอลากลับไปเบลเยียมเมื่อปี 2444 ผลงานของเจ้าพระยาต่างชาติท่านนี้เป็นที่ต้องพระราชฤทัยของพระเจ้าอยู่หัวแค่ไหนก็ดูได้จากที่ทรงบันทึกถึงพระยาสุริยานุวัตรหรือเกิดบุญนาคอัครราชทูตไทยประจำกรุงปารีสลงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2444 มีความตอนหนึ่งว่าตั้งแต่เจ้าพระยาอภัยราชากลับออกไปแล้วนี้สังเกตดูว่าการหงอยช้าลงไปแล้วทุกเดือนที่เป็นสำคัญนั้นในกระทรวงต่างประเทศแต่ถึงกระทรวงอื่นๆไปอึดอัดอยู่ก็มี การที่ช้านั้นไม่ใช่ช้าเพราะขัดข้องนึกไม่ออกอย่างเดียวช้าโดยปกติของคนไทยนั้นมีเป็นอันมาก สำหรับเจ้าพระยาไทยที่ได้เป็นท่านเซอร์ของอังกฤษด้วยนั้น เป็นชาวไซบุรีซึ่งเป็นเมืองอารักขาของไทยมาตั้งแต่ครั้งสุโขทัยมีสุลต่านปกครองสืบต่อกันมาหลายชั่วคนจนในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยโปรดเกล้าให้สุลต่านปะแงรันสุลต่านไซบุรีคนที่ 21 เป็นเจ้าพระยาไซบุรีคนแรกแต่ในปลายรัชกาลที่ 2 เจ้าพระยาไซบุรีคนนี้มีปัญหาแอบเอาเกาะปีนังไปให้อังกฤษเช่าและยังขัดแย้งกับเจ้าพระยานครศรีธรรมราช เจ้าพระยานครจึงยกทัพไปปราบเจ้าพระยาไซบุรีได้หนีไปอยู่ที่ปีนังเจ้าพระยานครจึงส่งบุตรชายไปปกครองไซบุรีแทนฝ่ายเจ้าพระยาไซบุรียกกำลังมาตีคืนหลายครั้งก็ไม่สำเร็จจนสมัยรัชกาลที่ 3 เจ้าพระยาไซบุรีปะแงรันจึงส่งตนกูดาอีบุตรชายมาขอสวามิภักดิ์จึงทรงให้ตนกูดาอีกลับไปเป็นพระยาไซบุรี เมื่อพระยาไซบุรีตนกูดาอีได้ถึงแก่กรรมพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าจึงทรงแต่งตั้งให้ตนกูอามัดผู้เป็นหลานชายขึ้นเป็นพระยาไซบุรีแทน จนในสมัยรัชกาลที่ 5 จึงโปรดเกล้าให้เป็นเจ้าพระยาฤทธิสงครามราชภักดี นับเป็นเจ้าพระยาไซบุรีคนที่สอง เมื่อเจ้าพระยาฤทธิสงครามเสียชีวิตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดให้อับดุลฮามิดบุตรชายขึ้นเป็นพระยาไซบุรีแทนขณะที่มีอายุเพียง 21 ปีและต่อมาอีก 15 ปีก็โปรดเกล้าให้เป็นเจ้าพระยาฤทธิสงครามราชภักดี เจ้าพระยาไซบุรีท่านนี้มีความจงรักภักดีและสนิทสนมกับราชวงศ์ไทยเป็นอย่างมากส่งลูกหลานเข้ามาเรียนที่กรุงเทพในปี 2452 ไทยต้องเสียดินแดน 5 รัฐในมาลายูให้อังกฤษเจ้าพระยาฤทธิสงครามหรืออับดุลฮามิดจึงพ้นเป็นขุนนางไทยและอังกฤษได้แต่งตั้งให้เป็นเซอร์อับดุลฮามิดฮาริมชะสุลต่านแห่งไซบุรี เจ้าพระยาไซบุรีคนที่สี่นี้ มีชายาหลายองค์ หนึ่งในจำนวนนี้ก็คือหม่อมเนื่องนนทนาครบุตรีในอำเภอปากเกร็ดซึ่งกำเนิดบุตรชายคนสำคัญคืออับดุลเราะห์มานนักเรียนเทพศิรินทร์ซึ่งเป็นผู้ประกาศเอกราชของมาเลเซียและเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรก ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์มีชาวต่างชาติหลายคนได้เข้ามารับราชการไทยในช่วงที่ไทย เรียนลัด ปรับปรุงประเทศให้ก้าวหน้ารู้ทันตะวันตก โดยการจ้างผู้เชี่ยวชาญชาวตะวันตกเข้ามาเริ่มงาน และส่งคนหนุ่มออกไปศึกษาเพื่อกลับมารับงานต่อ ซึ่งชาวตะวันตกเหล่านั้น หลายท่าน ได้ยึดเมืองไทยเป็นเรือนตาย และมีลูกหลานสืบสกุลเป็นคนไทยต่อมา หลายสกุล